ครับ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ สิบเก้า นะครับ นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่การอัปเดตนะครับ การอัปเดตเราจะทำง่ายๆนะครับ ก็ผมได้สร้างปุ่มไว้แล้วนะครับ ก็มีเป็นสีเหลืองนะครับ เราก็กดคลิกอัปเดต <coughs> อ่าฮะยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับ แต่ก็ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า pattern form ของเรามันเป็นแบบเดียวกันหมด ถ้าเราเขียนไปตามแนวเนี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็สามารถอัปเดตได้เลยหรือเปล่านะครับ ลองเขียน ศูนย์หนึ่ง ไปนะครับ ปั๊บ <laughs> มันก็จะเด้งไปหน้านี้นะครับ ที่จริงมันผิดนะครับ มันไม่ควรจะมาหน้านี้เนาะ มัน redirect ไปผิดที่นะครับ เราจะเห็นว่าเรายังแก้ไม่หมดนะครับ ในส่วนของหน้านะครับ เรากดปั๊บ มันจะต้องมาไฟล์นี้ใช่ไหมมันจะต้องมาไฟล์ internal query นะครับ <coughs> เราก็จะเช็คด้วยการที่ว่า entry ไอ ดี ไหม ถ้า ไอ ดี เนี่ย มันไม่เท่ากับว่าง ไม่เท่ากับค่าว่างนะครับ เราก็จะมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ query ไปที่เอ่อ redirect ไปที่ internal list นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี ไม่มีในส่วนของ password แล้วนะครับ แล้วก็ลบออกไปนะครับ ก็เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็เราตารางตรงนี้เราก็ต้องเป็นชื่อตารางของเรานะครับ ที่ทำไป <coughs> ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็น in name นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวแปรนะครับ นี่แค่นั้นเอง แล้วก็นี่เป็น status นะครับ status อ่า โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ where ไอ ดี ต้องเก็บไว้นะครับ ที่เหลือเราไม่ใช้นะครับ ลบ where ไอ ดี นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ให้ redirect ไปที่หน้า internal list นะครับ <coughs> อ่ะ เรามากดลองกดดูอีกทีนึงนะครับปึ๊บ อ่า เปลี่ยนเป็นศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์หนึ่งแล้ว แล้วเราลองเปลี่ยนไปอีกทีนึงนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ กับการยกเลิกนะครับ โดยเราใช้ปุ่มแดงนะครับ เราจะกดให้มันยกเลิกนะครับ ให้เปลี่ยนค่าไปยกเลิก ให้เป็นค่าเป็นยกเลิกนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ